คลังเตรียมต่อโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 รอบนี้ใจป้ำอาจจะได้ถึง 30 ล้านคนเลยทีเดียวครับ รายละเอียดโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 จะเป็นอย่างไร และมีลุ้นขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ซึ่งคาดว่ากระทรวงการคลังนั้นกำลังหารือกัน และมีลุ้นว่าอาจจะได้สิทธิ์ถึง 30 ล้านคนเลยทีเดียวครับ โดยโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 นั้นจะสิ้นสุดลงนะครับในวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้นะครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 ยังใช้เงินไม่หมดนะครับให้รีบใช้จ่ายภายในวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้นะครับผมมิฉะนั้นยอดเงินก็จะถูกตัดออกไปทั้งหมดนะครับก็จะหมดสิทธิ์ไปครับผม โดยท่านต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าต่อวันนั้นมีวงเงินอยู่ที่ 300 บาทในการใช้จ่ายซื้อสินค้านะครับแล้วก็ทางแอปเป๋าตังจะจ่ายให้ที่ 150 บาท แล้วก็เราจะเติมเงินเข้าไปแล้วก็จ่ายอีก 150 บาท รวมเป็น 300 บาทต่อวัน ท่านต้องคำนวณวงเงินดีๆนะครับให้หมดภายใน 31 มีนาคม 2564 นี้ครับผมซึ่งอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นี้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเตรียมหารือนโยบายกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับและนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงขยายโครงการนะครับคนละครึ่งเฟสที่ 3 หลังจากโครงการเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 จะครบกำหนดในวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้นะครับว่าจะขยายต่อไปเลยหรือไม่หรือเป็นช่วงเวลาใดและจะครอบคลุมผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม 15 ล้านคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะครับหรือจะลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับให้กับสิทธิ์ทุกคนที่อยากได้ครับผมโดยกล่าวว่านะครับต้องออกแบบโครงการให้ชัดเจนก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบครับถ้าฝ่ายนโยบายเห็นว่าจะไม่มีโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆออกมาก็สามารถเสนอโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ได้นะครับ ซึ่งนายกฤษดานะครับกล่าวว่าส่วนวงเงินที่จะให้เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะไม่ให้นะครับได้ 500 บาทเหมือนเฟสที่ 2 ซึ่งอาจจะน้อยเกินไป ซึ่งอาจจะให้นะครับรายละ 3,000 ถึง 3,500 บาทนาน 3 เดือนนะครับก็ต้องดูว่ามีเงินเหลือพอหรือไม่ตอนนี้เงินกู้จากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทนั้นในส่วนของวงเงินเยียวยา 5.5 แสนล้านบาทใช้ไปเกือบหมดแล้วนะครับจึงเหลือวงเงินในส่วนฟื้นฟูอีกประมาณ 2 แสนล้านบาทที่จะนำมาใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับฝ่ายนโยบายว่าจะจ่ายเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมครับผมโอเคครับผู้ชมสำหรับข่าวความคืบหน้านะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ชัดเจนอย่างไรนะครับผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับเบื้องต้นอัปเดตข่าววันที่ 5 มีนาคม 2564 ก็แง้มๆออกมาแล้วครับว่าอาจจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 อาจจะนะครับท่านผู้ชม หากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ส่วนคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 อยู่แล้วนะครับ หากเงินยังไม่หมดให้เช็คที่เมนูที่แอปเป๋าตังนะครับ เมนู G Wallet แล้วก็ไปที่เมนู คนละครึ่งนะครับ ให้เช็คดูว่ามียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้ก็จะหมดโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 แล้วนะครับ ให้รีบใช้จ่ายให้หมดนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะคลิกกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ